นี่นะคะ นี่ อันนี้เราจะลงทั้ง YouTube แล้วก็ TikTok นะคะลูกค้า นี่ อันนี้คืองาน หนึ่งร้อย ตัว สามพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ อันนี้เรียกว่าบอยเกาหลีนะคะ ลูกค้า ส่วนทรงนะคะจะมีทั้งทรงสลิมนะคะ ทรงลิซ่า และก็ทรงกระบอกนะคะ อันนี้คือบอยนะคะ บอย หนึ่งร้อย ตัว สามพันเจ็ดร้อย บาท ค่าส่งเก็บปลายทางนะคะ ค่าส่งเก็บปลายทางขึ้นอยู่กับจังหวัดลูกค้าเลย เช่นกรุงเทพนะคะ ส่งวันนี้พรุ่งนี้ถึงจะประมาณ หนึ่งร้อย ตัวนะ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทโดยประมาณนะจ๊ะ กรุงเทพสมุทรปราการจะส่งหนึ่งวันถึงนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นปทุมใช่ไหมพ่อ กับอะไรนะ ที่จะส่งบุญเติม อันนี้จะเก็บค่าส่งต้นทางเลยนะคะ เป็นแบบนี้ ส่วนต่างจังหวัดนะคะ เราจะมีขนส่งให้ ถ้าใครอยากได้ถึงเร็ว เช่นภาคใต้นะคะ สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เรา หรือชุมพร ระนอง ระยา ปัตตานี นราธิวาส ใต้ลงไปเลยทั้งหมดอ่ะ ลูกค้าสามารถส่งชัยโยได้ ส่งชัยโยต่อ ต่ออีกขนส่งหนึ่งจะถึงเร็วประมาณ สามถึงสี่ วันถึงนะคะ แต่ว่าข้อเสียของขนส่งนี้คือ เก็บค่าส่งต้นทางและมีเก็บปลายทางอีกนะคะ เพราะเราไปส่งต่อให้นะคะ แบบนั้นประมาณร้อยหนึ่งถึงร้อยห้าสิบบาทนะคะ แต่ถ้าเป็นแถวภาคอีสานเช่น ยกเว้นบุรีรัมย์นะ ขอนแก่น เอ่อ หนองคาย และอะไรอย่างเงี้ย พวกสกลนคร บึงกาฬอะไรประมาณนี้นะคะ แม่ค้าจะส่งเป็นเพชรอีสานนะคะ
มุกดาหาร
มุกดาหารจะส่งเป็นเพชรอีสานนะคะลูกค้า
อุบลมุกดาหาร
แต่นัดรับ นัดรับนะคะ ถึงเร็ว เช่นส่งวันนี้ อีกประมาณวันสองวันเต็มที่ถึง แต่ส่วนมากส่งวันนี้พรุ่งนี้ถึงนะคะ ประมาณนี้เป็นต้นนะคะ แต่ว่าเป็นการนัดรับ
ไม่จ้า ค่าส่งเก็บปลายทางเลย
แล้วก็ ถ้าใครไม่สะดวกนัดรับหรืออะไรใดๆเลย ลูกค้าแม่ค้าส่ง business ส่ง business นะ จะส่งถึงหน้าบ้านเลย แต่ข้อเสียของเขาคือช้า ประมาณ สามถึงห้า วันค่ะ รีวายแท้นะคะ รีแท้ ลดนะ อันนี้ก็คือจะเก็บค่าส่งปลายทางเลยประมาณ สองร้อยถึงสามร้อยห้าสิบ บาทโดยประมาณ แต่ข้อดีของเขาคือส่งถึงหน้าบ้านกักเลย แบบนี้นะคะ ส่วนมากเดี๋ยวนี้ขนเบาหน่อยค่ะ ส่วนมากขนส่งตอนนี้จะทำงานเร็วขึ้นนะคะ ทำงานเร็วขึ้นประมาณ สามถึงห้า วันก็ถึงนะคะ ลูกค้า สามถึงห้า วันก็ถึงนะ แต่ส่วนมากจะประมาณสามวันถึงเดี๋ยวนี้ก็เร็วอยู่เหมือนกันนะ Business นะคะ Business Idea อ๋อ แต่ถ้าเกิดเกาะฟังดีๆนะ Business เก็บค่าส่งปลายทางก็จริงยกเว้นพื้นที่ห่างไกลเช่นเกาะหรือสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เขาจะเก็บเงินเลยนะคะจะ
ค่าส่งกรุงเทพไม่เกินร้อยห้าสิบบาท
จะมีบิลใบเสร็จมาส่งให้เรานะคะ ให้เราไปเก็บของลูกค้ามาให้
หากเป็น ที่สองร้อยห้าสิบ
แบบนั้นนะคะ นี่ถ้าใครสนใจโทรนะคะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง สอง เจ็ด สอง เจ็ด หก เก้า หรือ ศูนย์ แปด เก้า สอง สาม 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 แปด สอง สอง สินค้าของเราเป็นงานสั่งจองเอาไว้นะคะ เพราะว่างานของเราหมดวันต่อวันค่ะลูกค้า ต่อให้เข้ามาหลายพันตัวหลายหมื่นตัวก็หมดนะคะ ไม่มีค้างนะคะ เนื่องจากสินค้าเราเป็นงานที่หนึ่งราคาถูก สองสินค้าเราก็ว่ามีคุณภาพเพราะเราคัดแล้วคัดอีกนะคะ คัดให้ลูกค้าดีที่สุดนะคะ นี่นะ แต่ไม่ใช่งานมือหนึ่งนะ นี่คืองานมือสองนะคะ แยกก่อนเลย ตัวที่ลูกค้าเห็นนี่คือบอยนะคะ โอเค แม่ค้าอยู่จังหวัดสระแก้ว ตลาดอินโดจีนอยู่โดมข้างๆโดมสิบเอ็ดนะคะ ห้องที่สาม ห้องที่สามนะคะ ส่วนมากจะหาตัวแม่ค้าค่อนข้างยาก เพราะแม่ค้าตื่นสาย นั่นเอง แม่ค้าตื่นสายกว่าจะเปิดทีก็เที่ยงบ่ายอย่างเงี้ย ลูกค้าประจำที่มารับงานหน้าร้านก็คือเขาจะจองโทรมาจองแล้วเขาก็จะโอนมา แล้วแม่ค้าไม่ได้เปิดเองข้างๆร้านเขาเปิดให้ ฝากกุญแจไว้กับเขาค่ะ ขี้เกียจตื่น บ้านแม่ค้าไปกลับหกสิบกิโลเท่าไหร่วะร้อยยี่สิบกิโล ก็เลยตื่นสาย ไป โอเค บ๊ายบายค่ะ